มีข้าวไหมครับ
มีครับ
ขอข้าวหน่อยครับ ขอโทษนะครับทั้งที่ กลางรถเป็นคนทั้งที่รู้ว่าผมทั้งที่ว่าคุณชอบฝนโอ้โห
โทษครับพี่โทษครับพี่
อ้าวแต่คุณก็บอกว่าคุณแบบว่า ก็รู้สึกดีไม่ใช่เหรอครับ ที่แบบไม่มีผมแล้วอย่างเงี้ยครับ
ชอบกูไม่ชอบสนับ
หลังลีเจอกันที่นู่นเหรอ ได้เดี๋ยวแก้กูแก้ไปยืนตัวนี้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  หลังลีก็ต้องดูว่าโอเวอร์มันจะชนะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหลังลีก็ต้องดูกันครับ วันนี้มาขอลาตาไปหาหรือเปล่านี่ก็ยังไม่รู้เลยคิดว่าน่าจะมาครับแต่ว่าหลังลีมันบอกว่าเจอกันที่นู่นพี่เปา ก็อยู่ว่ามีแฟนแล้วแบบโอเวอร์ก็จะตีอะไรก็ยังงงอยู่ ใช่ มีข้าวไหมครับ
มีครับ
ฮะ
มีครับ
ขอข้าวหน่อยครับ
กระเป๋าอะไรครับ
11464ครับ จานเดียวก็พอครับ จะตายครับ
กระเป๋าอะไรนะ
1464ครับ
อย่าทำหนู
กินไหมครับ
ฮะ
กินข้าวไหมครับ กินข้าวไหมครับ มีพอร์ตไหมครับ
มีครับ
ขอพอร์ตนะครับ 1464ขอพอดนะครับ แต่ผมไปซื้อที่ร้านค้าก็ได้ครับถ้าอย่างนั้น
คะ
ใช่ไปซื้อที่ร้านค้า
เออมันอยู่ใน ตู้แดงอะครับ
ไอ้เดี๋ยวผมไปซื้อที่ร้านค้าก็ได้ครับจะได้ไม่รบกวน เพราะที่ผ่านมาก็น่าจะรบกวนมามากพอแล้วครับ
ฮะ
ตกลงหลังรีมึงต้องบอกกูนะว่าให้กูไปไหนอ่ะเพราะว่ามันมีไฟโอเวอร์กับไฟนี่ ไฟโอเวอร์กับไฟไอ้นี่
ต้องถามต้องถาม
ไม่ได้ยินอะ
เหรอครับพี่ชายใหญ่
ครับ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 
พี่มีรถปล่อยเช่าอีกไหม
ไม่มีหมดแล้ว
โอเค
เออ มีแต่กูเนี่ยปล่อยเช่าจะเอาปะ ก็หารถอะครับปล่อยเช่าคุณมีรถปะครับ
อ๋อครับ
จะได้ปล่อยเช่า ส่วนผมก็จะปล่อยเช่าแล้วครับ เช่าไหมครับ
ฮะ
เช่าไหมครับ
เช่าได้เหรอครับ
ฮะ
เช่าได้เหรอครับ
เช่าได้ครับถ้าอยากจะเช่าอยากเช่าอะไรครับ มีให้เลือก
มีอะไรให้เลือกบ้างครับ
มีความรู้สึก มีรถ มีระยะเวลาครับ จะเช่าอะไรครับ เช่าร่มไหม
แล้วกูก็เดินมาแล้วนี่ไงมันก็กิน
เช่าร่มก็ได้
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ขอโทษนะครับทั้งที่ กลางร่มให้คนทั้งที่รู้ว่าผมทั้งที่ว่าคุณชอบฝนโอ้โห
โทษครับพี่โทษครับพี่
ขอโทษนะครับที่แบบกางร่มให้อ่ะ ทั้งที่รู้ว่าคุณชอบฝนอ่ะ
รู้ได้ไงครับว่าชอบฝน
ก็คุณไม่ได้กางร่มครับแต่ว่าคุณชอบฝน ผมเลยต้องขอโทษคุณก่อนว่า ขอโทษนะครับ ที่กางร่มให้ ทางจริงแล้วอ่ะคุณชอบฝนนะครับ ไม่มีซ้อมเหรอครับวันนี้
เออไม่มีครับ
ยิ้มอะไรครับ
ฮะ
ยิ้มอะไรครับ
ไม่ได้ยิ้มครับ
รออะไรครับ
ฉบับปรับปรุงต้องเข้าแล้ว
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เอ้า ไม่ได้มีอะไรเลยครับผมมาขอข้าว
อ๋อ
ใช่ครับผมมาขอข้าวแล้วผมก็มาขอ pot
ฮะ
ขอ pot แต่คุณไม่มีผมก็เลยไปซื้อ pot มาไง แล้วผมก็มากางร่มใช่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคุณชอบ ร่มหรือเปล่าใช่ปะล่ะผมก็ไม่รู้ว่าคุณชอบร่มหรือเปล่าถ้าคุณชอบร่ม
เพลงนี้มันน่าฟังจังตอนนี้
ถ้าฝนมันตกก็ผมก็ไม่รู้ว่าคุณชอบร่มหรือเปล่าผมก็เลยแบบไม่รู้ไงเพราะว่าผมแบบอาจจะยื่นร่มให้คุณในวันนี้คุณไม่ต้องการก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
รู้ได้ไงครับว่าไม่ต้องการร่ม
อ้าวต้องการร่มเหรอ
ไม่ได้ต้องการร่มครับ
ต้องการอะไรครับต้องการข้าวเอาไหมฮะเลข
ฮะ
ต้องการ
ไม่เป็นไรครับ
เอาแล้วไม่ต้องการร่มต้องการอะไรครับต้องการให้ตัวเองกลับมาสดใสหรือเปล่าครับ
ฮะ
เปล่าครับไม่มีอะไร
คุณสดใสหรือเปล่าครับ
คุณสดใสไหมล่ะครับแต่อากาศไม่ค่อยสดใสครับฝนน่ากำลังน่าจะตกอยู่อากาศไม่สดใสคนก็ไม่น่าจะสดใสอดีตก็ไม่สดใสครับปัจจุบันก็น่าจะสดใสครับแต่ถ้าปัจจุบันสดใสอนาคตก็จะสดใสครับยืนทำอะไรครับเนี่ยคนเดียว
คะ
ไม่ยืนทำอะไรครับคนเดียวครับ
มายืนฟังเพลงกับเพื่อนครับ
อ๋อ
เรามายืนทำอะไรคนเดียวครับ
ผมไม่ยืนคนเดียวนะผมไม่ยืนคนเดียวนะผมยืนกับคุณนะ
ครับ
ผมยืนคนเดียวที่ไหนครับไม่ยืนคนเดียวซะหน่อย
ครับ
ฮัลโหล
พี่เปาพี่
เออว่าเจ
ครับครับพี่เปาไอ้ vision พี่อยู่ไหนครับพี่
ตามไม่ได้ว่ะไอ้ที่นั่นมันเอารถกูไปว่ะยังไม่ตอบเลย
งั้นปล่อยไป8 คันก่อนใช่ไหมพี่
เออเดี๋ยวค่อยปล่อยเพิ่มได้ปะมันอันนั้นมันไม่เข้าเมืองอ่ะไอ้มือขวากูอ่ะไอ้เวนอ่ะมันก็สัญญาว่าจะเข้าเมืองวันนี้กูไม่ให้รถมันเช่าแล้วไอ้เหี้ย
ได้ครับพี่
โอเคน้อง ปล่อยเท่าที่ได้ก่อนก็ได้เจเออเสียดายเหมือนกัน เออ ก็ขอปล่อยเช่ารถครับคุณมีรถไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีรถเหรอครับปล่อยเช่าไปแล้วเหรอ
ใช่ครับปล่อยไปแล้ว
อ๋อแล้วคุณมีผมไหมครับ
ฮะ
คุณมีผมไหมครับหมายถึงผมเนี่ยครับผมสีม่วงไว้ผมยาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมี
อ๋อมีผมเนาะมีผมอยู่ข้างๆเลยมีผมอยู่บนหัวครับ
มีผมอยู่บนหัวครับ
อ๋อก็คือมีผมอยู่บนหัวอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับวันนี้ผมก็สั้นครับวันนี้ผมก็ยาววันนี้ผมก็โสดอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อตอนนี้โสดไหมครับ
ตอนนี้โสดครับ
ทำไมโสดครับ
ก็เขาไม่อยู่แล้วก็เลยโสด
ใครเหรอครับ
คนข้างๆอะครับ
พวกหนูเหรอ
ผมส้มอะครับ
ผมส้ม
คุณนั่นแหละ
ผมเหรอครับที่ไม่อยู่
ใช่ครับเคยมีคนบอกว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่สุดท้ายก็ไป
ตลอด
โอโซนหรือเปล่าน้องพี่หรือเปล่า
ใครบอกว่าจะอยู่ตลอดไปครับ
777
แล้วมึงจะเชาติ้งหาสุดตีนอะไรย่าใช่ไหมครับคนที่สัญญาว่าตลอดไปสุดท้ายก็ไปตลอดป่ะครับ ตลอดไปไม่มีจริงใช่ไหมครับ
คนที่ขอให้อยู่ตลอดสุดท้ายก็ไปตลอด
คุณเคยขอผมไม่อยู่ตลอดเหรอ
เคยมีคนคนหนึ่งขอให้อยู่ตลอดครับ
ก็มีคนเคยขอผมให้อยู่ตลอดเหมือนกันครับ
เขาไม่อยู่อะดิครับ
ไม่อยู่ตรงไหนครับก็ยืนอยู่นี่ไงครับไปถึงไอ้นั่นนะครับไอ้คนนั้นนะครับอยู่ก็อยู่ตลอดไม่ใช่ใช่ครับมันก็อยู่ตลอดก็ออนตลอดครับที่เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ เธอไม่ไหวก็อยู่ตลอดเหมือนกันครับ
หืม
ก็อยู่ตลอดเหมือนกัน
ใครอยู่ตลอดครับอ๋อเพื่อนอยู่กับเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีความสุขไหมครับอยู่กับเพื่อน
ก็มีความสุขครับ
มีความสุขดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่มันก็เคยมีความสุขมากกว่านี้ครับ
เอ้าแสดงว่าอยู่กับเพื่อนมีความสุขเหรอครับ
ก็มีความสุขครับแต่ว่ามันเคยมีความสุขมากกว่านี้ครับ
ไปสีให้มันจบๆไปไอสัตว์กูแบนนะไอเหี้ย
มันเคยมีสิ่งที่แบบทำให้มีความสุข
มันพ่อมึงแบบชอบพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบเบรกเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยสัตว์ อะไรนะครับ
มันเคยมีคนคนหนึ่งที่ทำให้มีความสุขแต่ว่าเขาหายไปแล้วครับ
อ้าวแต่คุณก็บอกว่าคุณแบบว่า ก็รู้สึกดีไม่ใช่เหรอครับที่แบบไม่มีผมแล้วอย่างเงี้ยครับ
ฮะบอกตอนไหนคะ
น้ำเสียงคุณไงตอนที่คุณแบบไปแล้วอะ
อ้าวคุณก็มีความสุขดีไม่ใช่เหรอคะ
คุณรู้ไหมผมมีความสุข คุณดูแบบโล่งใจนะที่แบบว่า เออ แบบคุณแบบเพื่อใครครับเพื่อตัวเองไงคะ แบบเหมือนรู้ทันหมดเลยแสดงว่าแบบ คุณก็ต้องรู้อยู่แล้วเดี๋ยวว่าผมต้องมาแบบสไตล์แบบเนี้ยประมาณนั้นหรือเปล่าครับ ใช่ปะ
ไม่ครับ
ใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ยังไงครับ
ก็ไม่ได้รู้ว่าคุณจะมาสไตล์อย่างนี้ครับ
สไตล์อะไรครับ
ก็แบบนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะมาสไตล์แบบนี้เหมือนกันครับ
ฮะ
เปล่าครับไม่มีอะไร ขอโทษนะครับ
ขอโทษเรื่องอะไรคะ
ขอโทษเรื่องที่แบบกางร่มแล้วมัน กางไม่เต็มตัวครับเลยทำให้คุณเปียกครึ่งหนึ่งครับ ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้เปียก
อาจจะแปลกแขนนะครับแขนข้างขวาครับ เมืองจะดีแล้วครับ
ครับผม
จะกลับมาหลังรีไหมครับ
ฮะ
จะกลับมาหลังรีไหมครับ
ก็กลับมาตลอดอะค่ะ
อยู่ที่นี่ตลอดเหรอครับ
เจอ
อะไรนะครับ
ครับ เปล่าค่ะ
ไม่แล้วไม่ทักเหรอครับ
อ่ะไม่ทักอะไรค่ะ
ไม่ทักผมเหรอครับ รีแล้วครับ เอาไว้เจอกัน หลังรี
บ้านใหม่มั้ง
คุณอิมไหมครับ
เหมือนสล็อตมันนี้ยัง
คุณอิมอยู่ครับ
ครับ
เบอร์อะไรนะครับ
ฮะ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์
เบอร์โทรครับ
ทำไมครับ
จะเก็บไว้ครับ เผื่อไว้ติดต่อกันเรื่อง แบบ หิวข้าวอะไรครับ
ยังอยากกินข้าว อยู่เหรอครับ
ก็เคยกินข้าวครับเคยกินข้าวมันถูกใจเขาเรียกว่าอะไรครับถูกใจฝีมือคนนี้ครับ ไอ้หน้าลิงพ่อพ่อมึงนี่
ถูกใจแล้วลบเบอร์ทิ้งทำไมครับ
อะไรนะครับ
ถูกใจแล้วลบเบอร์ทิ้งทำไมครับ
แล้วคนที่ลบเบอร์ผมทิ้งไหม เอาคนที่ลบเบอร์ผมทิ้งไหม
ลบไปแล้วครับ
ก็ถามกลับเหมือนกันนะครับว่าถูกใจแล้วจะมาลบเบอร์ทิ้งทำไมครับ
ไม่ได้อยากลบครับแต่พอดีมันเป็นเบอร์แรก
เหมือนครับเป็นเบอร์แรกเหมือนกันครับเบอร์แรกมันก็ไม่เกี่ยวถ้าแบบเบอร์อยู่ต้นอยู่ท้ายอยู่กลางมันจะลบก็ลบได้เป็นจะลบไปเพราะเป็นเบอร์แรกมัน ไม่ใช่ป่ะครับ
เวลามัน เปิดแล้วมัน เห็นแล้วมัน คิดถึงเจ้าของเบอร์ครับ
เบอร์พี่เปา1381ครับ
จำได้ครับ
1815833
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จำได้เหมือนกันครับไม่ได้คุณจำได้คนเดียวหรอกผมก็จำได้เหมือนกัน
จำได้แล้วถามทำไมครับ
ถามงั้นเหรอครับ ครับ ก็คือ <coughs> แนะนำตัวกันใหม่ใช่ไหมครับวันนี้คืออิมเมจอันนี้คือเปา
ก็เห็นพิมพ์มาว่าเปาก็ เลยตอบกลับว่าอิมเมจค่ะ
ก็บอกเราดีๆที่รู้จักกันใหม่หรือเปล่าครับ ไปฟังสิครับ เรียกปะปะคงก็ได้ครับ
อะไรนะคะ
เรียกปะปะคงก็ได้ครับ
เรียกอิมก็ได้ค่ะ
เรียกอะไรนะครับ
อิมค่ะ
อิม
ใช่ค่ะ
อิมอะไรฮะ
ก็เรียกอิมเฉยๆไงคะ
อ๋อ
เหมือนที่เคยเรียก
เรียกพี่เปาได้ไหมครับ
แล้วเขาถือขนม
ฮะ
ใช่ไหม
เรียกพี่เปาได้ไหมครับ
หาเพื่อนตีมา
พี่เปา เหมือนที่เคยเรียกครับ
บูติดแล้วอยากได้เลยอ่ะเห็นพี่เปียวมีบูอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองทดสอบแบบพี่เปาเหมือนที่เคยเรียกครับลองเรียกได้ครับพี่เปา อยู่ไหนเนี่ยครับที่ชอบเรียกบ่อยๆครับ
แล้วพี่ลองเรียกอิมสิคะอิมอิมอ่ะ
อิมอยู่เปล่าอยู่ไหนอะ เนี่ยครับพูดได้
อืม
คุณไหมครับ
ฮัลโหลครับอะไรในทวิตอะไรอ่ะ
เราเรียกพี่เปาได้ไหมครับสมมติก็ได้
พี่เปา
อยู่ไหนหิวข้าว หิวข้าวเปล่า
หิวข้าวไหม
พี่เปา
พี่เปา
จะตีไหมอะสนับอะ
จะตีไหมสนับอะ
พี่เปาไวเบ อ้าวพี่เปาไวเบให้อิมขายเท่าไหร่คะไหนพูดสิ
อะไรครับพอแล้วครับ